วิดีโอนี้ว่าด้วยเรื่องการตอบ RFI หรือ Request for Information และ RFA หรือ Request for Approval ในงานก่อสร้างอย่างมืออาชีพ เพื่อความสำเร็จของโครงการ มาเริ่มกันที่ส่วนแรก RFI หรือคำขอข้อมูล ซึ่งใช้เมื่อผู้รับเหมาต้องการความชัดเจนจากผู้ออกแบบหรือที่ปรึกษา จุดประสงค์ของ RFI คือการเคลียร์ความไม่ชัดเจนในแบบก่อสร้าง หรือข้อกำหนดเพื่อป้องกันความผิดพลาด และเพื่อสร้างหลักฐานในการสื่อสารที่เป็นลายลักษณ์อักษร โครงสร้างการตอบ RFI ที่ดีต้องประกอบด้วยการอ้างอิง ตอบคำถามตรงประเด็น อ้างอิงมาตรฐานที่เกี่ยวข้อง และระบุผลกระทบต่อราคาและเวลา การประเมินผลกระทบ Impact ต้องครอบคลุมถึงผลกระทบด้านราคาว่า ต้องมี Variation Order หรือไม่ ผลกระทบต่อกำหนดการ และผลกระทบต่อคุณภาพและความปลอดภัยของโครงสร้าง เข้าสู่ส่วนที่ 2 RFA หรือ Request for Approval หรือคำขออนุมัติ ซึ่งใช้ในการขออนุมัติสิ่งที่จำเป็นก่อนเริ่มทำงาน ประเภทของสิ่งที่ต้องขออนุมัติได้แก่ Material Approval สำหรับวัสดุและอุปกรณ์ Shop Drawing ซึ่งเป็นแบบขยายรายละเอียดหน้างานจริง และ Method Statement หรือวิธีการทำงานที่ถูกต้อง สถานการณ์อนุมัติมี 4 ระดับได้แก่ Approve A อนุมัติทำได้ทันที Approve at Note AN อนุมัติแบบมีเงื่อนไข Revise and Resubmit RS ต้องแก้และส่งใหม่ และ Reject RJ ติดสเปค ต้องหาของใหม่มาเสนอ ตารางนี้เปรียบเทียบความแตกต่างระหว่าง RFI ที่เน้นแก้ปัญหาความไม่ชัดเจน กับ RFA ที่เน้นการควบคุมคุณภาพวัสดุและวิธีการทำงาน Documentation มีความสำคัญมากในงานก่อสร้าง หากไม่มีเอกสารและการยืนยันสิ่งนั้น นั่นถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นตามกฎหมายและสัญญาจ้าง ดังนั้นทุกคำตอบต้องมีเลขที่เอกสารกำกับเสมอ เคล็ดลับความเป็นมืออาชีพ คือการใช้ระบบจัดเก็บเอกสารเพื่อติดตามสถานะ ตอบอย่างรวดเร็วภายในกำหนด และใช้ภาษาที่เป็นทางการ สั้น กระชับ และได้ใจความ